ก็สวัสดีครับอยู่กับชิปยอด Channel นะครับกับเกม Night Crows นะครับผม ตอนนี้ผมจะมาไกด์ให้กับเพื่อนๆนะครับที่ติด quest เข้าสู่บาสเตียมนะครับผมว่ามันไปยังไงที่มาอยู่หน้านี้นะครับและไม่สามารถเข้าไปข้างในได้เนาะ ก็คือ หนึ่งก็คือให้เราถอยหรือว่า warp ไปจุดข้างๆครับแล้วก็เดินเข้ามาใหม่เราก็จะสามารถเข้ามาได้เนาะ หลายๆคนอาจจะขึ้นว่า NPC อยู่ใกล้เกินไปเลยเข้าไปไม่ได้หรือว่า bug นะครับ แล้วก็วิธีที่2ง่ายกว่าวิธีเมื่อกี้นะไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาให้ทุกคนนะครับผมกดตัว M ครับ กดตัว M นะครับแล้วก็จะมีรูปโลกอยู่ข้างล่างเนาะกดรูปโลกนะครับผม เนี่ยครับบาสเตียม เรากดเข้าไป แล้วก็ไปที่เมืองเลยครับหรือว่าบอลลูนตรงนี้เนาะ ให้กดไปครับแล้วก็กด warp ตรงนี้เสียค่า warp เราก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับผม แล้วก็มันจะมีอีก quest หนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะติดกันนะครับคือ quest เข้าวิหารมันจะให้วิ่งตาม quest ไปเหมือนกันครับมันจะเป็นประตูนี่เหมือนกันให้กด นี่ครับ3ขีดคือแถบเมนูเนาะ dungeon แล้วก็นี่ครับ มันจะเป็น วิหาร ให้กดเข้าไปตรงนี้ได้เลยครับผม แค่นี้ครับผม ที่เพื่อนๆหลายคนติดถ้ามีประโยชน์หรือว่าติด quest ตรงไหนนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวผมจะมาทำ quest ให้ทำวิธีไกด์หรือว่าทำวิธีไปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ